เชิญพี่อรสมครับ
ก็ฝากอะไรกับน้องๆนะคะ พี่เชื่อว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนอาจจะนั่งไม่ติด <laughs> ใจเนาะมันสั่นตึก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 อะไรทำนองนี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการประกาศผล สิ่งที่พี่อยากจะบอกนะ ก็คือ พี่เขียนหนังสือมา30เล่ม พี่ เขียนหนังสือมา22ปีนะคะ พี่กำลังจะบอกว่า พี่ไม่เคยได้รางวัลวรรณกรรมสักรางวัลเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่อยากจะบอกน้องก็คือว่า สำหรับลูกศิษย์ นะก็รักลูกศิษย์ทุกคนนะคะรวมทั้ง พี่วีนะคะครูแดงนะซึ่งคือวันนี้เนี่ยตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมากคือตื่นเต้นจังเลยนะที่จะได้มาวันนี้นะมาชื่นชมความสำเร็จของลูกศิษย์ทุกคน แต่ที่พี่อยากจะพูดเมื่อกี้ก็คือว่า อย่าเสียใจถ้าไม่ได้รางวัลนะคะ นะอย่าเสียใจที่ไม่ได้รางวัลเพราะว่ารางวัลเนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นการการันตีทุกอย่างนะคะแล้วพี่3คนคุณครูของหนูทั้ง3คนเนี่ยไม่ได้เป็นกรรมการหรอกนะคะเพราะว่าเขาอาจจะเห็นแล้วว่าถ้าเป็นเดี๋ยวอาจจะแจกรางวัล หมดให้กับลูกศิษย์ทุกคน อยากจะบอกว่านะในนามของ ครูนะ เราทุกคนภูมิใจในตัว น้องๆทุกคนนะแล้วก็มีศักยภาพมากคือแล้วก็ สิ่งที่เป็นความปรารถนานะของนักเขียนสารคดีวัยอาวุโสเนี่ยความปรารถนาสูงสุดก็คือการที่ได้เห็นเด็กรุ่นหลังๆเนี่ย คลื่นลูกใหม่เนี่ยก้าวเข้ามาในวงการสารคดีและทำให้วงการนี้ที่เรารักเนี่ยเข้มแข็งขึ้นแล้วก็ ขอให้ ลูกศิษย์เนี่ยไปได้ไกลกว่าครูมีความเชื่ออย่างนั้นจริงๆนะคะเพราะว่าครูเนี่ยก็เท่านั้นแหละเนาะก็เราก็ นะไม่มีอะไรใหม่ๆแล้วแต่ว่าเด็กๆเนี่ยต้องเก่งกว่าครูทุกคนต้องเป็นอย่างนั้นเสมอ ถ้าไม่ได้รางวัลอย่าเสียใจนะคะเพราะว่ารางวัลก็แค่คนกลุ่มหนึ่งเนาะที่อ่านงานก็คืออ่านกันตามรสนิยมนะคะของกรรมการ ขอย้ำเนาะว่าอย่าเสียใจไม่ได้หมายถึงว่างานชิ้นใดชิ้นหนึ่งดีกว่างานชิ้นใดชิ้นหนึ่งนะคะแต่ว่า นะน้องก็ขอให้มุ่งมั่นแล้วก็เขียนต่อไปอย่าถอดใจอย่าเสียใจนะคะอันนี้บอกด้วยความรู้สึกงั้นจริงแล้วก็ชื่นชมยินดีนะที่เราทุกคนมาถึงจุดตรงนี้ได้เนี่ย มันสวยงามแล้วก็คือที่ครูทุกคนก็จะบอกว่า เก่งเกินกว่าที่คิดนะแต่เก่งเกินกว่าที่คิดก็อย่างที่ว่านั่นแหละนะว่าเรายังต้องพัฒนายังต้องอะไรไปอีกเพราะว่า ถ้า พี่กับพี่วีช่วยกัน rewrite งานชิ้นนี้นะคะ งานเรื่องพ่อเนี่ย ก็ถ้าอยากจะดูว่า มันมีการ rewrite กันเปลืองหยดหมึกไปเท่าไหร่ ก็ไปขอดูได้นะเพราะฉะนั้นก็คือ นะ มุ่งมั่นแล้วก็พัฒนาตัวเองนะคะเพื่อก้าวไปสู่ความเป็นมืออาชีพอย่างที่พี่จุ้ยบอกนะคะแล้วก็ มีอะไรก็คือ นะให้พวกพี่ได้รับใช้ได้นะคะคือมีอะไรปรึกษากันได้ตลอดอยู่แล้วนะคะค่ะขอบคุณนะคะค่ะ
ตื่นเต้นฮะใกล้เวลาประกาศผลตื่นเต้นขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าหนังสือเล่มนี้คือก้าวแรกของทุกคน ผมไม่เห็นด้วยนะครับผมรู้สึกว่าทุกคนก้าวแรกมาตั้งนานแล้ว ส่วนถามว่านี่คือก้าวไหนล่ะ ไม่ต้องสนใจแล้วมันคือก้าวไหน สนใจว่าคุณจะก้าวไปทางไหนดีกว่านะครับผมหวังว่า สักวันหนึ่งนะครับสักวันหนึ่งทุกคนในที่นี้และพวกเราจะเจอกันที่ดินแดนในแดนหนึ่ง อาจจะเป็นดินแดนของ นักเขียนมืออาชีพนะครับหวังว่าจะเจอทุกคนที่นั่นนะครับวันนี้ขอขอบคุณพี่อรสมสุทธิสาครมาแล้วก็พี่จุ้ยสุบุญเลี้ยงครับที่มาให้เกียรติกับเราในวันนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
มีหน้าม้ามาเยอะเลยนะคะเนี่ย ขนหน้าม้ากันมา
ก็เชิญคุณพิธีกรครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับทั้งวิทยากรทั้งสองท่านครับทั้งพี่อรสมสุทธิสาครแล้วก็คุณสุบุญเลี้ยงรวมถึงผู้ดำเนินรายการของเราครับคุณทรงกรดบางยี่ขันขอบคุณมากครับ ครับและด้วยความฝันของเยาวชนหลายคนที่รักงานเขียนและอยากเป็นนักเขียนนะครับจึงได้ก่อโครงการดีๆนี้ขึ้นนะครับก็คือ นี่เลย iBook TK Young Writer Academy 2008 นะครับ ซึ่งเราเนี่ยก็มีสำนักงานอุทยานการเรียนรู้ TK Park ครับได้ร่วมกับ 3 หน่วยงานผู้นำด้านการพิมพ์ที่ร่วมสานฝันเป็นตัวเป็นตนให้กับเยาวชนได้มีหนังสือเป็นของตัวเองอย่างที่ฝันไว้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับบริษัทแรกบริษัท ANT Office Express จำกัดครับ บริษัทที่ 2 บริษัท Canon Marketing Thailand จำกัดครับ และบริษัทที่ 3 ครับบริษัท Deed Ham จำกัดครับที่ร่วมจัดทำโครงการ iBook TK Young Writer Academy 2008 เพื่อเติมฝันที่สมบูรณ์ให้กับเยาวชนที่มีที่มาที่ไปอย่างไรเนี่ยต้องดู VTR กันเลยครับ
Could I act like you and put a smile on my face? Not even for a second would I lie to myself. Too many things are missing, and there's a tear in my eye. It's not a question or an answer, but it will change your mind.
When you're walking down the street and a man tries to get your business.